โอเคครับทุกคนก็สวนสัตว์สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเล่น2เครื่องเลยนะครับ ก็เป็นเครื่องน้องเลยนะครับผมนะ วันนี้ก็จะมาตีตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ ของสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า ชื่อตัวว่าอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาตีลองดูนะครับว่า จะได้ตัว IV ดีๆ หรือเปล่านะครับทุกคนนะ มาเลย ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเอารูปดาวออกไม่ได้นะครับ กับไอ้รูปเวลาออกไม่ได้นะครับ คือ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบมันเอาออกไม่ได้ครับทุกคน ก็วันนี้ก็มาตีเล่นๆเลยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้น2 ID กันเลยนะ เป็น2หน้าจอ อีกอันนึงเราก็จะไม่ถ่าย ถ่ายอยู่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอัดเสียงนะครับทุกคนนะ ไปเลยครับ ยาวๆ ก็ขอบคุณนะครับที่ไปเข้ากลุ่ม pokemon go นะครับ ก็100กว่าคนแล้วแหละเดี๋ยวนี้ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ไปเข้านะครับผมนะ ก็สำหรับอัปเดต pokemon go นะครับ ก็ทุกคนก็สามารถไปอัพได้เลยนะ มันจะขึ้นไอ้สีขาวนะครับ ก็ให้ทุกคนไปอัพได้นะครับ ก็นะ ก็มีคนเข้ากลุ่ม pokemon go ของผมนะครับ104คนนี่แหละครับ ก็นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้น ID น้องกันก่อนเลยนะครับ ทำไม มันไม่ได้ตีด้วยกันเหรอเนี่ย เอาไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร มาครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้น ID น้องกัน เอ้ย ID น้องกันก่อนเลยนะครับ
More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire
ครับมาลุ้นของผมนะครับว่าจะได้ตัวอะไร หุย IV 73ครับทุกคน ไม่ดีพอครับ ของน้องผมน่าจะดีกว่าผมนะครับ โยนไป โอ้โหจับ2เครื่องลำบากซะเหลือเกิน โยนไปเลยเนี่ย นะ2เครื่องเลยเนี่ย จับไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงครับ โอ้ยมันจับยากจังครับทุกคน ไปครับ โอเคของน้องผมได้แล้วครับเหลือของผมนะเดี๋ยวเรามาตั้งใจจับของผมกันก่อน โหยทำไมมันกระโดดเยอะจังครับทุกคน สำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็จะมีเฮราคอส shiny เข้ามานะครับผมก็โคตรอยากได้เลยนะครับ โจมตีมาใหม่ ดีมาก นี่ครับของน้องผมมันก็3ดาวเลยนะครับทุกคนนะ โอเคของผมก็จะจับได้ โอ้ยเปิดเด็กมาใหม่ซะด้วยครับทุกคน นี่ IV ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการเก็บที่ สุดยอดเลยนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปนานขออภัยนะครับเพราะว่าผมรอกิจกรรมนี้นะครับทุกคนนะ แล้วก็จะมีไอ้น้องตัวนี้เข้ามานะครับน่าจะมี shiny นั่นแหละอุ้ย97ว่ะ สวยเลยครับทุกคนสวยเลย IV ดีๆอย่างนี้เราต้องเก็บไว้นะครับ โอเคครับก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็ฝากกลุ่ม pokemon go ด้วยครับคนเข้า100 กว่าแล้วก็ไปสู่ถึง ผู้ติดตามผมไปสู่ถึง300 ซับด้วยนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับก็นะ ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ โอเคเดี๋ยวก่อนจะไปจบคลิปเดี๋ยวเราขออัพไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนจบคลิปแล้วกัน โอ๊ยอัพไม่ถึงยังได้อยู่ยังได้อยู่ถือว่าเป็นการจบคลิปที่น่าอลังการ24ลูก 19 20 21 22 24อัพไปเลย นี่ CP พันกว่า ตัวนี้ต้องเข้ามาแทนไอ้น้องตัวนั้นนะครับน้องตัวนั้น91นี่แหละ IV 91แต่ไอ้ตัวนี้97นะครับ นี่ ไอ้โคตรเท่ครับทุกคน โอ้ย CP 2300 เดี๋ยวเราจะพิมพ์ IV 9 เอ้ย 97 ไปครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Big cheese, no design on my jacket. Work hard, now I'm changing my bracket. Talk tough, we ain't hearing that racket. Guys came in, you know how to stack it. Take it wrong, but I'ma need my ends though. I got tigers on my chest like Kenzo. Red.